ขายของไม่ดีเพราะปัญหาอยู่ที่เบอร์โทรหรือเปล่า หลายคนนะคะไม่รู้ว่าเอ๊ะปัญหาที่เราขายของไม่ดี ไม่ค่อยมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณหรือคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ขึ้น เพราะเรามีปัญหาเรื่องเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่หรือเปล่า สังเกตค่ะเจ็ดตัวสุดท้ายนะคะ เป็นชุดคู่เลขที่เปิดหน้าด้วยณเมตตาหรือเปล่า ณเมตตาจะเป็นชุดคู่เลขประมาณ สองสอง สองสาม หรือ สามสอง สองสี่ หรือ สี่สอง นะคะ ชุดคู่เลขนี้จะเด่นในเรื่องของณเมตตาทำให้เพิ่มโอกาสการค้าขาย การงานการเงินที่ต้องการให้มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณ ณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคลนะคะ วันนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ วันนี้พินจะมียันนำโชคใส่ในกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งยันนำโชคนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเบอร์โทรศัพท์ไม่เป็นมงคล พื้นดวงมีปัญหา หรือคนที่มีปัญหาเรื่องพลังงานด้านลบนะคะ พินจัดยันนำโชคใส่ให้ไปในกระเป๋าสตางค์ทุกใบ และทุกท่านนะคะจะได้รับรหัสมงคลด้วยนะคะ ซึ่งรหัสมงคลนี้พินต้องขออนุญาตนะคะ แอบดูในเบอร์ว่าเอ๊ะคนนี้เขามีปัญหาเรื่องเก็บเงินไม่อยู่ มีปัญหาเรื่องณเมตตาน้อยไปหรือเปล่านะคะ ก็ขออนุญาตจัดยันนำโชคส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ไม่ต้องท่องคาถานะคะ แต่ขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินที่ส่งให้ด้วยค่ะ